สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม ดูคอกวัวนะครับ เรียบๆง่าย ๆนะครับ แต่ว่าอากาศถ่ายเทดีมากครับผม นี่ครับผม โอ้โห เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มหน่อยครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะพี่ยุพาคงราศีค่ะ อยู่บ้านไม้แดง ตำบลชุมแสง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม อันนี้ใครเป็นคนออกแบบคอกครับเนี่ย
พี่เองค่ะ คือชอบแบบคอกโล่งๆอะค่ะ
ครับ
คือแบบว่ามันแบบมันไม่ร้อนดีแล้ววัวแบบดูแล้วมันไม่เครียดดีอย่างเงี้ย
อืม โปร่งมากเลย
ใช่ พี่ชอบแบบนี้ก็เลยสั่งให้ช่างอะเขาทำแบบนี้จ้ะ
ครับผม ความกว้างยังไงครับคอก
อันนี้ไม่นะพี่ดูเอาตามแบบพื้นที่อะอย่างเงี้ย
ดูตามพื้นที่เลยใช่ไหม
ใช่
คือไม่ได้กะเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ได้กะว่าต้องประมาณกี่เมตรเท่าไหร่ความยาวอะไรเท่าไหร่คือดินพี่ว่าพี่ว่าจะเอายาวขนาดนี้ก็ให้ช่างเขาวัดไปเลยอย่างนี้ไม่ได้กะว่าประมาณขนาดไหนไม่ได้แบบว่าตามแบบของใครอย่างเงี้ย
ครับผม แล้วเสาเนี่ยผมถามเลยว่าความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยเสา
น่าจะสามเมตรครึ่งนะ
สามเมตรครึ่งนี่ครับผมเพื่อเป็นแนวทางของ เอฟ ซี นะครับผมนี่เลี้ยงวัวกี่ตัวครับ
ตอนนี้วัวมีอยู่หกตัว
ครับผม
ควาย
มีควายด้วย
ควายสามแต่ก่อนพี่ก็แบบว่าพ่อกับแม่เกิดมาก็เห็นเลยอ่ะ
เห็นวัวควายเลย
เขาเออเขาเลี้ยงมาตั้งแต่พี่เกิดมาพี่ก็เห็นเขาเลี้ยงเลยอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ก็แบบแล้วพอพี่ก็โตขึ้นใช่ไหมพี่ก็ไปทำงานกรุงเทพใช่ไหมยังไม่ได้มาทำจริงจังขนาดนี้อย่างนี้ไงเออยังไม่ได้มาแต่ก่อนเป็นวัวแบบป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอะไรอย่างนี้ไงอืมวัวเล็กๆอย่างเงี้ยอืมแล้วพอดี
ครับ ครับ วัวเล็กๆอืม
พี่แม่แกไม่สบายใช่ไหมพี่ก็กลับมาอยู่บ้านอย่างนี้เลี้ยงลูกอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเออเราชอบอย่างนี้เราก็เลยแบบชอบดู
ครับผม
YouTube อย่างเช่นก็ของเรานี่แหละเออพี่ก็ดูประจำอย่างนี้ไงพี่ก็เลยว่าเออก็เลยอยากพัฒนาสายพันธุ์วัวอย่างเงี้ยให้มันได้แบบเห็นวัวเขาสวยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมจริงๆแต่พี่ชอบสายบราหมันนะ
ครับผม อืม
อืมพี่ชอบชอบสายนี้ควายก็ตั้งแต่แรกเลี้ยงคู่กันมาเลยทั้งวัวทั้งควายพ่อกับแม่แกเลี้ยงมาตั้งตั้งนานแล้วพี่เกิดมาพี่ก็เห็นเลยอย่างเงี้ย
ครับผม มีซื้อเข้ามาเพิ่มบ้างไหม
ไม่นะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ้โห
จ้ะ
เป็นของรุ่นตระกูลเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โห
รุ่นรุ่นรุ่นมาเลยควายก็รุ่นตัวแม่ตัวแม่เขาแก่ใช่ไหมแล้วพี่ก็โละแม่เขาออกแล้วพี่ก็เริ่มผลิตลูกเขามาแทนแทนอย่างเงี้ยเขาจะเลี้ยงเขาจะเลี้ยงลูกเขาดีมากเลยเพราะว่าเขาจะไม่ทิ้งลูกเขาเลย
อืม ครับผม ครับผม
เวลาไปไหนอย่างนี้ลูกเขาหายอย่างนี้เขาก็จะหาเลยเขาจะไม่กลับบ้านเลยนะใช่
จะไม่กลับบ้านเลย ครับผมครับผม
อืม
ผมอยากให้ดูที่กินน้ำมากเลยนะครับผม นี่น้ำใสปิ้งเลยนี่ วางข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยางรถแบบนี้นะครับผม
แต่น้ำเนี่ยพี่จะใช้ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัย
ครับผม
พี่จะให้เขาแบบเห็นเห็นดูใน YouTube ไง
ครับ
แล้วเขาบอกว่ากินน้ำกินฟางดีพี่เลยลองเพราะพี่จะเป็นคนที่ชอบลองไง
ชอบลอง
เออชอบลองว่าดีหรือไม่ดีจริงหรือเปล่าจะได้เจอกับตัวเองอย่างนี้ไงพี่ก็เลยเออสั่งมาสั่งมาแล้วพี่ก็บางทีพี่ใส่กับอาหารรำอย่างนี้พี่ก็ใส่ให้กินแล้วน้ำพี่ก็ใส่ในน้ำด้วยเวลาพี่เติมน้ำพี่ก็ใส่
ครับผม ครับผม
จะใส่ทุกช่องเลยให้วัวกับควายอย่างเงี้ย
อืม
ใส่ให้เขากินประจำเลยอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็พอกินเสร็จปุ๊บพอผลเขาออกมานะพี่สังเกตดูอะตัวเล็กขนาดเนี้ยเขากินฟางแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นเขาแบบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่เขากินแบบแบบมุมมามอย่างเงี้ยเหมือนเขากินดีอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ก็เลยเออสังเกตดูว่ามันจริงเหมือนอย่างกับที่เขาว่าแบบที่ว่ากินตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงพี่เลยลองกับตัวเองไงอืมนั่นแหละพี่ก็เออใช่จริง
ครับผม ครับผม ใช้มานานแล้วบ่
ๆนานแล้วนะ
อืม
อืม
ถึงปีไหม
ถึงใช่
ถึงอยู่ ครับผมตอนสั่งมาครั้งแรกกี่ซอง
ถึง ทีละสาม
ทีละสามใช่ไหมเอามาลองก่อน
ใช่ ใช่
นี่แน่นอนจริงๆครับผม
ทีละสามทีละสามเลยอ่ะเพราะว่าพี่ก็เนาะไม่ค่อยแบบมีตังค์แบบตุนเยอะอย่างนี้ไงพี่ก็เลยเอาทีละสามหมดก็พี่ก็สั่ง
ครับผม ข้อดีของมีอะไรบ้าง อ่า
ขี้
ขี้
อืมสังเกตเลยแต่ก่อนเพราะว่าขี้เขาเหม็นแต่ทางควายควายยิ่งเหม็นกว่าวัวนะขี้เขาอ่ะใช่ควายยิ่งเหม็นกว่าวัวอีกแล้วพอดีพี่ว่าแล้วพี่อยู่แถวชุมชนใช่ไหมอืมแล้วพี่ไม่อยากรบกวนแถวแถวบ้านพี่เขากลิ่นอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ก็เลยเออเขาบอกว่าขี้มันก็ไม่เหม็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยลองสั่งมาดูแล้วพี่ก็เลยบอกว่าอีกอย่างหนึ่งน่ะเขาแบบ
ครับผม อืม ครับ อ๋อ เรื่องกลิ่นครับผม
ขี้เขาเหม็นจริงๆเวลาหน้าฝนนะถ้าไม่มีโรงอย่างเงี้ยที่กันฝนอะไรอย่างงี้ควายมันจะเดินบ่อยใช่ไหมเราก็จะแฉะอย่างงี้เหม็นเห็นพี่จับพี่ได้กลิ่นพี่ก็เหม็นนะ
ครับผม อืม
อืมแล้วพี่สาวพี่อยู่บ้านข้างๆอย่างงี้พี่ก็เออเห็นใจเขาอย่างงี้พอเราอยู่อยู่ในชุมชนอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เลยว่าเออโอเคไอตัวเนี้ยพี่ว่าดีมากกินดีมีชัยเนี่ย
ครับผม
พี่ว่าดีจริงๆพี่เลยแบบ
อ่า
ลองดูอ่ะพี่ส่วนมากพี่จะจะชอบดูว่าตัวไหนตัวไหนอะไรดีอย่างนี้ไงอืมแล้วพี่ก็เลยลองกับตัวเองดูอ่ะถ้าเราไม่รู้ถ้าไม่เราไม่ลองกับตัวเองเราจะไม่รู้ไงเออว่ามันดีหรือเปล่าเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ในคอกในส่วนใหญ่ผสมเทียมไหม
ผสมเทียม
อ๋อผสมเทียม
มีผสมตัวอยู่ตัวนั้นน่ะฝั่งนู้นน่ะสองตัวพี่ว่าไม่ค่อยอืมอาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยไอ้นั่นน่ะแต่ว่าเทียมเนี่ยลูกเคฟสามหนึ่งนะ
ครับผม
ไอ้นั่นก็เคฟสามหนึ่งนั่นน่ะ
ครับ อันนี้เคเอฟสามหนึ่งครับผม
อันนี้ได้ตัวผู้อันนั้นอันนั้นตัวเมียเนี่ยตัวเมีย
ครับ
คลอดตัวนี้คลอดวันที่เก้ามกรา
ครับ
ตัวนี้คลอดสิบเก้ามกรา
ครับผม ต้องขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับผม อ่า อาจจะเสียงดังนิดนึง นี่ครับผม อันนี้เป็นลูกตัวเมีย เคเอฟสามหนึ่ง
ใช่ตัวเมียเคฟสามหนึ่งเหมือนกันที่ชอบไง
ครับผม พื้นขาวๆนี่คืออะไรครับ
ปูนขาวค่ะ
ปูนขาว
ใช่
ปกติใส่แบบนี้ไหม
ทุกประจำเพราะว่าแล้วแล้วแล้วของพี่จะไม่มี
อืม
โรคเหมือนเขาอะ
ครับผม
เพราะว่าพี่จะดูแลเขาอะพี่จะใส่ใจเรื่องอย่างนี้มากเลย
ครับ โอ้โห สุดยอดเลย
ใช่ประจำเลย
ครับ
ก่อนที่เขาเป็นลัมปีวัวพี่ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
เยี่ยมมากเลย ครับผม
ถ้าเป็นถ้าเป็นจะจะรู้เลยมันจะเห็นรอย
ครับ
ใช่ไหมอืมถ้าเป็นนะมันจะมีรอยตามตัวเขาอย่างเงี้ยแต่ของพี่ไม่เป็นนะอืมแต่ตัวนี้ตัวนี้เขาจะไอ้นั่นหน่อย
ครับ
ลูกเขาห้าตัวแล้ว
ปัญหาในการเลี้ยงวัวมีไหม
มี
คืออะไรครับที่นี่
หญ้า
เรื่องหญ้าใช่ไหม
<laughs> ปีปีเมื่อกี้อะหญ้าไม่ไม่พอ
อ่า ครับ
ใช่หญ้าไม่พอแต่ว่าเรื่องโรคเรื่องอะไรพี่ไม่กลัวเพราะพี่จะใส่ใจเขาอยู่แล้ว
ผมว่าคนน่าจะเจอกันเยอะเลยเรื่องหญ้าปีนี้
<laughs> ใช่ค่ะแล้วแล้วแล้วไอ้เรื่องโรคเนี้ยพี่พี่พี่จะเนี่ยอ่ะสองวันที่แล้วพี่เพิ่งให้หมอมาทำวัคซีนปากเท้าเปื่อย
อืม ครับ
เพราะพี่จะทำทุก ต้นฝนน่ะ
อ๋อ ต้นฝน
กับปลายหนาวใช่พี่จะทำ
ครับผม อ่า
ตามรอบของพี่เลย
ช่วงนี้ก็ระวังด้วยเรื่องไข้ขาแข็งนะครับผมอ่ากำลังมานะครับผม
ใช่ใช่พี่พี่จะชอบดูเหมือนกันว่าเออบางทีเห็นเพื่อนในเฟซเลี้ยงวัวด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าเออมีโรคนู้นโรคนี้เข้ามาบางทีเราก็ถามว่าเขาเอออาการมันเป็นยังไงเราก็มาสังเกตวัวเรา
ครับผม
แต่ว่าพี่จะปล่อยเขาออกตลอดนะให้เขาเดินแถวนี้เพราะว่าจะได้ดูดูไอ้ว่าเขาขาเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะให้เขาเล็มหญ้าให้เขาอะไรแถวนี้ตัวเนี้ยพี่จะผสมตัว
อืม ครับ ครับ ครับผมทับตัวมาตามข้อแตกต่างการทับตัวกับผสมเทียม
อืม พี่ว่าผสมเทียมดีกว่า
อืม
อืมเพราะว่ามันได้โครงมันได้อะไรมากกว่าทับตัว
ครับผม
อืมแต่พี่ตอนแรกพี่ว่า มันเป็นบวมท้องแรกใช่ไหมแม่ทางโน้นอ่ะเนี่ยลูกเขาตัวผู้แล้วพี่ก็เลยแบบว่ากลัวกลัวอะไรนะกลัวแบบว่าเขา
ครับผม
ไอ้นั่นยากอ่ะ
ครับ
เออนะพี่ก็เลยบอกว่าใช่คลอดยากอะไรยากพี่ก็เลยเออลองทับตัวดูอย่างเงี้ยไง
กลัวผสมยาก อืม
อืม ตัวนั้นเขามีเพิ่งมีลูกสองตัวเองนะมีนั่นแหละอืมมีตัวนี้
ครับผม ฝั่งนู้น
กับตัวที่อยู่กับแม่เขานั่นแหละสองตัวอืมตัวนี้เขาตัวตัวตัวเมียตัวนี้เป็นของตัวนี้
ครับ อ่า ครับผม
อืมแต่ตัวนี้เขามีลูกห้าตัวแล้ว
ตัวนี้มีลูกมาห้าตัวแล้ว
ใช่
ผสมง่ายไหม
ครั้งเดียวติด
ครั้งเดียวติดตลอดสุดยอดจริง
ใช่พี่ เทปสามหนึ่งก็ครั้งเดียวติด
ครับผม
แต่ตัวนั้นเริ่มเริ่มเริ่ม จะจะขึ้นแล้วนะแต่พี่
อ่า
รอรอบก่อน
ครับ
มีเมือกวันนั้นน่ะเมื่อวานน่ะมีเมือกใส ยวงยาวเลยแต่ว่าเขายังไม่ กระวนกระวายเขายังไม่ไอ้นั่นไงพี่ก็เลยปล่อยเขาก่อนเพราะว่าคือเขาสงสัยเขาเพิ่งจะสมบูรณ์พันธุ์อย่างเงี้ยไงกำลังแบบว่า
อืม ครับผม อ่า
กำลังขึ้นอย่างงี้ไม่ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยไง เพราะว่าพี่จะไม่รีบพี่จะเห็นให้เขาชัดจริงๆอ่ะ
ครับผม อืม ครับ
อืม
อันนี้เป็นแปลงหญ้าอะไรครับเนี่ย
อันนี้พี่ใส่แพงโกล่านะ
ใส่เพงโกล่า
อืมพี่ไว้ให้เขาเร็ม
ปลูกนานยังตรงนี้
เพิ่งได้ไม่ถึงเดือนหรอก
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงครึ่งเดือนหรอกมั้งเนี่ยเพิ่งจะแล้วพอดีมันเป็นหญ้าตัวนั้นขึ้นมาไง
อ๋อ ครับผม
แล้วพี่ก็เลยแบบเฮ้ยเอาแพงโกล่ามา
อืม
มาลงดีกว่าเพราะแพงโกล่ามันทนมากไง
ครับผม
อืมนั่นแหละ
แล้วปกติเลี้ยงวัวแบบไหนแบบปล่อยทุ่งไหม
ไม่ไม่พี่อยู่คอกประจำ
อ๋อ อยู่คอกประจำเลย
ใช่พี่ไม่เคยปล่อย
โอ้โหแปลว่าขยันตัดหญ้ามาก
ใช่พี่ตัดเองทำเองทุกอย่าง
สุดยอดจริง สุดยอดมากเลย ลูกไปตัดหญ้าตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อันนี้พี่ไปตัดมาแล้วนะเนี่ย
ครับผม
ไหนหญ้าในรถอ่ะ
รถเข็นจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ใช่
นู่น เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู
ใช่พี่ไปตัดมาแล้ว ถ้าตอนเช้าพี่ทำกับข้าวอะไรที่บ้านเสร็จให้ลูกไปโรงเรียนให้ยายกับตาไว้เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปตัดเลย
สุดยอดจริง
อืมแต่ถ้าวันไหนที่ว่าฝนตกน้ำค้างอยู่พี่ก็ยัง
แปลว่าปลูกหญ้าไว้เยอะ
สามไร่
สามไร่ เป็นหญ้าไหนครับ
ใช่ แพงกุล่า
แพงกล้าทั้งหมดเลย
แต่ก่อนเป็นของเนเปียพี่โละ <laughs> พี่ว่ามันอันไหนตัดอันไหนแบบบดอ่ะใช่พี่ก็มีเครื่องนั่นน่ะ
โล่มหมดเลย เอามาบด ครับผม
<laughs> แต่พี่พี่โละทิ้งเลย
มันเหนื่อยจริงใช่ไหม
ใช่
นี่ครับผม
พี่โละทิ้ง
อ่า ควายเหลือแค่สามตัว
อันเนี้ยนี่นี่พี่ก็ใส่ให้กินนะเนี่ยพี่ก็ใส่กินดีมีชัยนะ
ตัวนี้ก็ใส่กินดีมีชัยเหมือนกัน
ใช่ใส่
โอ้โห สุดยอดเลยครับผม น้ำใสปิ้งเลย
เนี่ยเพราะพี่พี่จะไม่ไม่ให้คือพี่จะดูแลใส่ใจเขาเรื่องอย่างนี้มากเลยพี่จะไม่ให้น้ำแบบสกปรกจะไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
สามตัว
เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ไหม
เยอะ เยอะกว่านี้แต่มันแก่แล้วแล้วพี่ก็เลยแบบ
อ๋อ
เริ่มอันนี้เพิ่งจะมีแค่ลูกตัวเดียวเองอันนั้นเป็นแม่สาว
ลูกแรก ฝั่งนู้นเป็นแม่สาว
ท้องหมดแล้วนะ
อ๋อ ท้องหมดแล้วด้วย
อืมแต่พี่ปล่อยธรรมชาติอันนี้
ครับผม
พอหมดหน้านาเสร็จปุ๊บพี่ก็ปล่อย
คอกควายจะโล่งกว่าเนาะ
ไม่ตอนแรกนะเขาอยู่ตรงนี้ด้วยกันแหละแล้วพอดีพี่พี่วัวอยู่ตรงโน้นใช่ไหมพี่ใส่ฟางเต็มเออแล้วพี่ก็เลย
ครับผม อยู่ฝั่งนู้นอ๋อ
ถมดินตรงนี้ให้สูงเสมอตรงนี้ที่แต่ก่อนมันต่ำอย่างนี้อืมแล้วพี่ก็เลย
ครับผม
มีคิดว่าเออถมให้ตอนนั้นพี่ว่ามีแพลนว่าพี่จะต่อมาแหละเออต่อมาให้เสมอกันตรงนี้อีกเนี้ย
อ๋อ จะต่อข้องมาฝั่งนี้ ครับผม
อืม
อืม
คือไม่ให้มันแฉะไง
ครับ
แล้วพี่จะไม่ทำเป็นห้องเป็นห้องพี่จะคือจะทำโล่งอย่างนี้เลยให้เขาเดิน
อืม ครับผม
อืมพี่พี่คิดนะพี่จะไม่กั้นแบบพี่จะกั้นแค่นี้แหละ
ดีมาก ครับผม
พี่ก็จะปล่อยให้เขาเดินแต่พี่จะทำเพิงมาเพราะ ป้องกันแบบว่ามันแฉะไง
ครับ นี่เดี๋ยวมาดูที่กินฟางหน่อยครับ
เนี่ยที่กินฟางก็ออกแบบเองนะ
นี่เท่มากที่กินฟาง
ไม่ชอบแบบว่า ไม่ชอบแบบว่า ปิดหมดนะเพราะว่ามันมีเศษบางทีเศษดินเศษหินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ตกลงมา
อ๋อครับผม คือให้มันร่วงบ้าง
ใช่ให้มันร่วงมั่ง
ครับผม
บางที มีเศษอะไรอย่างนี้อ่ะ
ครับ ฟางตุนไว้เยอะไหมต่อปี
แต่ปีนี้พี่เก็บเยอะนะเพราะว่าพี่ประมาณห้าหกร้อยก้อน
ครับ แต่ฟางสวยนะเนี่ย
ใช่ฟางนาตัวเองทุกทั้งหมดนะ
ครับผม โอ้ งามมากเลย
เพราะว่าต้นข้าวพี่ตัดไงแล้วจะมีมีหญ้าไง
ครับผม อ๋อ
เออพี่
ครับผม
ราคาวัวนะ เนาะอย่างว่าแหละแต่ก่อนนะตัวขนาดนั้นน่ะ
ครับผม
ตัวผู้ขนาดนั้นพี่ตัวละสองหมื่นห้า
ครับผมธรรมดาครับ
ได้ แต่ทุกวันนี้ถามเขา ก็บอกว่าไม่ถึงหมื่น
อืม
<laughs> แต่พี่ก็ไม่ นั่นนะเพราะว่าพี่ชอบแล้วพี่ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับผม
พี่ไม่คิดถึงราคาว่าเออยังไงมันต้องมีขึ้นแหละสักวันหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแต่พี่ว่าพี่ชอบต้นน้ำมากกว่านะ
อืม พื้นเพเราเป็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้ว
ใช่
อ่า นี่ครับผม
พี่จะชอบแบบ พี่ว่าจะใส่ตัวเนี้ยพี่ว่าจะถ้าเขาติดรอบเนี้ยพี่ว่าจะใส่ไอ้ พวกเล่อะพี่อยากได้แม่เล่สวยๆอ่ะแบบใหญ่ๆโครงใหญ่ๆเหมือนแม่อย่างเงี้ย
ครับผมอยากใส่เล่ใช่ไหม อ๋อ ครับผม
อืมนั่นแหละ
อืม
แต่จริงๆก็ ชอบบราหมันนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าตามตลาดเนาะบางทีแบบเล่เขาขายได้ไงแบบ
ครับผม
เราก็แบบ ต้องไว้นั่นตามเขาอย่างเงี้ยไงบางทีเราชอบคนเดียวแต่ว่าขายไม่ได้ตัวกินดีมีชัย
ครับ
พี่ว่ามันดีอ่ะ
อืม
อืมพี่ใช้กับตัวเองแล้วอ่ะพี่ก็เลยว่าเออขี้มันก็ไม่เหม็นไงแต่ก่อนนะอุ้ยบางทีฝนตกมาอย่างเงี้ยแบบเหม็น
ครับผม
อืมแล้ววัวตัวเล็กๆขนาดเนี้ยเขาก็กินฟางแบบดีมากเลยแบบกิน แล้วพี่พี่ก็เลยแบบว่าเออเฮ้ยมันกินดีจริงๆว่าอย่างนี้แหละเออพี่ว่ามันกินดีจริงๆพี่ก็เลยแบบสั่งให้มาประจำเลยอืมนั่นแหละพี่ก็ให้กินประจำเลย
ครับผม อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเค ไม่รบกวนแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ